เราพักกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเดี๋ยวช่วงหน้านะครับมีโควิดหลากหลายมาฝากกันครับ
การป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดของกระทรวงมหาดไทยถือเป็นนโยบายสำคัญที่พลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยได้ให้ความสำคัญซึ่งนอกจากด้านการสนับสนุนการปราบปรามและการบังคับใช้กฎหมายและการดำเนินการป้องกันยาเสพติดแล้วการบำบัดรักษาผู้ติดยาเสพติดก็เป็นอีกภารกิจหนึ่งที่กระทรวงมหาดไทยให้ความสำคัญโดยนายฉัตรชัยพรหมเลิศปลัดกระทรวงมหาดไทยและนายธนาคมจงจิระอธิบดีกรมการปกครองได้เน้นย้ำให้ดำเนินการให้กับทุกจังหวัดและทุกอำเภอดำเนินการอย่างเข้มงวดและต่อเนื่อง ศูนย์ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมจังหวัดกำแพงเพชรซึ่งเป็นหน่วยงานดูแลรับผิดชอบในการบำบัดรักษาผู้ติดยาเสพติดของจังหวัดกำแพงเพชรจึงได้ดำเนินงานในการบำบัดรักษาผู้ติดยาเสพติดโดยบูรณาการกับหน่วยงานต่างๆในพื้นที่อาทิกระทรวงสาธารณสุขกระทรวงยุติธรรมและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินการดูแลผู้เสพยาเสพติดทั้งในเชิงสุขภาพและสังคมด้วยการนำครอบครัวชุมชนสังคมเข้าไปมีส่วนร่วมในการบำบัดติดตามและการให้ความช่วยเหลือ
หลังจากที่ฝึกอบรมแล้วเนี่ยอยากจะประกอบอาชีพส่วนตัวต่างๆก็มีทุนให้นะครับ 20,000 บาทเนี่ยนะครับสามารถจะไปจัดซื้ออุปกรณ์อะไรต่างๆในการทำมาหากินนะครับประกอบอาชีพได้ก็ติดตามดูนะครับ ก็มีหลายรายที่ได้รับทุนตรงนี้ไปนะครับ
นอกจากนี้ศูนย์ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมจังหวัดกำแพงเพชรยังให้ความพร้อมในการยกระดับและพัฒนากระบวนการบำบัดรักษาผู้ติดยาเสพติดโดยอาศัยความร่วมมือจากทุกภาคส่วนในการสนับสนุนและส่งเสริมการดำเนินงานเพื่อให้ผู้ติดยาเสพติดสามารถกลับเข้าสู่สังคมได้อย่างมีประสิทธิภาพทั้งนี้แนวทางในการบำบัดรักษาผู้ติดยาเสพติดของกระทรวงมหาดไทยได้มีการวางกรอบแนวทางในการดำเนินงานได้แก่การดูแลผู้ใช้ผู้เสพผู้ติดยาเสพติดให้เข้าถึงการบำบัดรักษาด้วยระบบสมัครใจเป็นหลักและการลดอันตรายหรือผลกระทบจากยาเสพติดเพื่อดำเนินกระบวนการบำบัดรักษาและฟื้นฟูให้มีความยืดหยุ่นเหมาะสมกับบริบทและระดับความรุนแรงของผู้ป่วยยาเสพติดแต่ละรายโดยยึดหลักแนวคิดผู้เสพคือผู้ป่วย
คือถ้าเป็นผู้เสพเนี่ยเราก็จะเอาเข้าที่ศูนย์บำบัดของเรานะครับแต่ถ้าเป็นผู้ที่ติดยานะครับติดยาเนี่ยก็จะเอาไปให้ที่ทางโรงพยาบาลเป็นผู้บำบัดอีกชนิดหนึ่งก็คือผู้ที่เสพจนเป็นโรคแล้วนะครับก็จะ นำไปสู่ที่โรงพยาบาลเพื่อ ดำเนินการรักษาเฉพาะทางไป
หากประชาชนพบเห็นการกระทำผิดเกี่ยวกับยาเสพติดสามารถแจ้งเบาะแสผ่านทางสายด่วนศูนย์ดำรงธรรม 1567 ฟรีตลอด 24 ชั่วโมง
Carrier X Inverter Plus Plus 2 สีสุดล้ำ
Plus Gentle Touch เทคโนโลยี เย็นสบายแบบลมไม่ระคายผิว
ประหยัดขั้นสุด
ฟอกฝุ่นและช่วยกำจัดไวรัส
Carrier X Inverter Plus
Plus อีกนิด
ชีวิตดีขึ้นอีกเยอะ
ปาเจโร่